พระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยเริ่ม งานลักษณะแบบนี้เนี่ยที่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูป มีสองโรงอยู่ทางเหนือนะครับแล้วก็สองโรงทางอีสาน สมัยนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะวิสัยทัศน์ของผู้บริหารระดับสูงตั้งแต่อาจารย์ไพบูลย์หังสพฤกษ์อาจารย์หฤทธิ์สูตบุตรเนี่ยนะครับก็สนับสนุนให้มหาลัยเนี่ยไปช่วยโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปเราก็ไปทำเรื่องการออกแบบพัฒนากระบวนการผลิตวิศวกรรมวางระบบการผลิตในโรงงานระบบประกันคุณภาพและเราก็พบว่าการจะทำให้การผลิตในโรงงานดีได้เนี่ยก็แปลว่าความสามารถในการผลิตวัตถุดิบเนี่ยต้องดีด้วยสมัยนั้นเนี่ยคนที่ลงมือไปทำงานออกพื้นที่ตลอดเวลาเนี่ยก็คืออาจารย์กฤษณพงศ์กิรติกรแล้วก็อาจารย์สักกรินทร์ภูมิรัตน์
เราจะต้องการ ลดต้นทุนการผลิตให้ได้นะครับจะทำมะเขือเทศยังไงให้ยิวมันเพิ่มราคามันถูกลงอยู่ตลอดเวลา อีกอันหนึ่งก็คือทำให้มันเกิดความหลากหลายในผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้ก็คือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่มองกันโดยทั่วไป แต่ว่าเวลาที่เราไปทำงานอย่างเงี้ยเรารู้ว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยมันต้อง ไปช่วยให้ให้ไอ้กลไกการพัฒนาเนี่ยมันมีความยั่งยืน ความยั่งยืนเนี่ยมันจะแค่ลดต้นทุนแล้วเพิ่มความหลากหลายไม่ได้มันจะต้องไปมีมิติเชิงสิ่งแวดล้อม
จะพยายาม ติดตั้งเครื่องจักรให้มันใช้งานได้ ตาม ที่ออกแบบ ระยะหลังเนี่ยก็คือ เริ่ม ปรับปรุง ประสิทธิภาพของ เครื่องมือนะครับก็ มีงานพัฒนางานวิจัยอะไรต่างๆ
ภารกิจที่ อาจารย์กฤษณพงษ์และอาจารย์ศักรินทร์มอบหมายให้ตอนนั้นก็จำได้แม่นก็คือว่าให้เพิ่มความสามารถ แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรรายย่อยนะครับก็เข้าไปทำงานกับเกษตรกรแล้วก็โรงงานหลวงทั้งสี่แห่งเนี่ย พบว่าสตรอเบอรี่เนี่ยก็เป็น พืชที่โดดเด่นแล้วก็มีมูลค่าสูงนะครับ
โครงการหลวงเข้ามา ก็ทำให้ชีวิตของในชาวบ้านเปลี่ยน ก็คือชาวบ้าน เริ่มมีงานทำมากขึ้นแล้วก็มีพวกผลไม้แปลกๆปลูกมากขึ้น
ก็ดีใจนะคะจำได้นะคะจะมีแม่จะมีป้า แล้วก็จะมีคนข้างบ้านคนข้างบ้านนี่แหละหลายๆคน ที่ที่เข้าไปทำงานที่โครงการหลวง
ในหลวงท่านพระองค์ทรงเล็งเห็นแล้วว่าทำยังไงชาวบ้านถึงจะได้มาอยู่ใน ในแหล่งชุมชนไม่ต้องไปขึ้นเขาตัดไม้ทำลายป่าพระองค์ก็ทรงให้สร้างโรงงานโดยมีมจธ.เป็นผู้ออกแบบ และมาก่อตั้งครั้งแรกนะครับ แต่เมื่อได้รับแผนผลิตปั๊บทางโรงงานก็ไปพบกลุ่มเกษตรกรเพื่อดำเนินการ คัดเลือกเกษตรกร
ซึ่ง ชาวบ้านแถวนี้ก็จบอย่างมากก็ไม่เกินม ห้าอะไรอย่างนี้นะครับ บางคนก็จบป สี่ ป ห้าก็มีก็ไปฝึกกันแล้วก็กลับมาเป็นพนักงานที่โรงงาน นะฮะ โรงงานก็ดำเนินการส่งเสริมการปลูกมะเขือเทศส่งโรงงานให้ชาวบ้านไปปลูก โดยที่ทางโรงงานเนี่ยก็เป็นโรงงานของโครงการหลวงเนี่ยก็เป็น ผู้ออกทุนให้ ก็ให้เมล็ดพันธุ์ให้ปุ๋ยให้ยาเอาไปปลูก
และเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันเราแบ่งปันวันเวลาในชีวิตด้วยกันและเราก็โต โตมาด้วยกันในตลอดเกือบสามสิบปีที่ผ่านมาเพราะนั้นมันก็จะส่งผลว่าเราเข้าใจเขามากขึ้นเราทำงานกับเขาได้ดีขึ้นเขาก็ใช้ประโยชน์เราได้ดีขึ้นเขาก็รู้ว่า เขามีความรู้อยู่เขาภูมิใจใน ในประสบการณ์ในความรู้ของเขาอันนี้คิดว่ามีประโยชน์มากเขามั่นใจในในในตัวเขาเองมากและเขาก็รู้ว่าเขาเอา ความรู้จากเราไปต่อยอดจากสิ่งที่เขาใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไรผมผมคิดว่าตรงนี้คือประโยชน์สำคัญมากแล้วก็จะยั่งยืนมาก